คูณ13มาโห1,400เลยครับผม คูณ14มาอีก1,000คูณ15มาอีก2,250ครับผมโหยมารัวๆคูณ17มาอีก2,300โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่ในเกม Dreams of Macau นะครับผมพวกผมศาสตราจารย์เดรสที่เช่นเคยนะครับผม มาลุยเกม ค่าย PG นะครับผมเพื่อนที่เข้ามารับชมนะผมก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะครับ มาก่อนเลย72สวย มาคอมโบนี้ได้82ครับ มา66 18 30ครับผมมามีตัววายอยู่15คอมโบมา12มาโอเคมา48เปิดเทอร์โบไปด้วยครับผมเพื่อความรวดเร็ว มาคอมโบมารัวๆครับ มา72คอมโบนี้ครับ สวย60มาสวยครับผม scatter ครบ4ตัวมาโหหมุนฟรี15หมุนแล้วครับผม มา ดูผมว่า15หมุนนี้จะได้เท่าไหร่25คูณ2มา เต็มแผงครับผมคูณ3มา189คูณ4มา48มีตัววายอยู่ คูณ5มา255คูณ6มาผม180คูณ7มา63มาแล้วก็ตัวเด้งมา763ครับผม ไปต่อ คูณ8มา192มาครับผมไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ คูณ9มา108คูณ10มา60มาตอนนี้คอมโบไปคูณ11มา297คูณ12มา324ครับ คูณ13มาโห1,400เลยครับผม คูณ14มาอีก1,000คูณ15มาอีก2,250ครับผม คูณ16มาอีก576โหยมารัวๆคูณ17มาอีก2,300คูณ18มาอีก640มาแล้วก็ตัวดิ้งมาโห8,530แล้วผมเป็นรางวัล super mega
好到冇得頂啊！
มาไปต่อได้เท่าไหร่คูณ19มาอีก57คูณ20ไหม มาคูณ20มาอีก300โหเน้นๆครับผมคอมโบนี้มาทั้งหมดครับผม 10,300 ครับผม โอ้โห15หมุนนี้ถือว่าคุ้มๆเลยครับผม ไปต่ออ้าวสวยครับผมฟรีนี่ฟรีมาอีกแล้วมาอีก19หมุน scatter ลงมารัวๆไปครับผมอีก19หมุน โหโชคดีมากครับผมกับเกม Dreams of Macau นะผมอย่าลืมเล่นนะทุกคน คูณ2มา30โอ้ย มา
哇！
72
哇！太好啦！
คูณ4มา36คูณ5มา60
太好運啦！
คูณ6มา108ครับผม คูณ7มา105คูณ8มา144
好到冇得頂啊！
คูณ9มา216สวย คูณ10มา90คูณ11มี495มาแล้วก็ตัวเด้งมาผมเท่าไหร่800สวย ไปเหลืออีก10หมุนครับยาวๆคูณ12มา144มาลูกเต๋าครับผมคูณ13มาโห1,170ครับผมคูณ14มาอีก420คูณ15มา90มาก็ตัวเด้งมาก่อนเท่าไหร่1,680ครับผมเป็น super mega อีกแล้ว
太好啦！
มาโหฟรีทิ้งไปแล้วผมคูณ16มา288โอเคครับผมรอบนี้เท่าไหร่19หมุนนะครับผม3,486ครับผมรอบนี้มารับรางวัลมา โอเคผมขอจะหยุดไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมแค่ 14,950 นะครับผมโอเคผมขอให้ทุกคนเฮงๆแต่กันเยอะนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ